สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นักเตะไทยคนใหม่กับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อนาคตขอติดทีมชุดใหญ่ของนิชิโนะ นักเตะไทยอีกคนที่น่าจับตามองในลีกอังกฤษ หลังนาธานเจมส์บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกร่วมทีมเบอร์นลีย์ กองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 16 ปี สัญญาของเขาจะเริ่มต้นกับสโมสรใหม่เบอร์นลีย์ในเดือนกรกฎาคมปี 2021 การเซ็นสัญญาฉบับนี้ นาธานจะได้รับทุนทั้งการศึกษาและเงินเดือน โดยเป้าหมายสูงสุดของเจ้าตัว นอกจากจะจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยอีกคนบนลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้ว เขายังตั้งเป้าหมายติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของอากิระนิชิโนะในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย สำหรับนาธานเจมส์เติบโตที่เมืองโคเวนทรีประเทศอังกฤษ เป็นหนึ่งในนักเตะลูกครึ่งไทยที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ชาชาโคเอลโยอดีตกองหน้าจอมถล่มประตูของศึกไทยลีกที่เคยค้าแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด SCG เมืองทองยูไนเต็ดและสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ถูก AFC ลงดาบห้ามลงสนามเป็นเวลา 4 ปีเต็ม หลังถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นต้องห้าม ลงทำการแข่งขันในศึก AFC Champions League 2020 รอบแบ่งกลุ่ม ระหว่างสิงห์เชียงรายพบกับเมลเบิร์นวิกตอรี่เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2020 ที่ผ่านมา โดย AFC มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่า คณะกรรมการวินัยและจริยธรรมของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย มีมติสั่งห้ามอาเวริโน โคเอโย แจ็กสัน นักเตะชาวบราซิเลียน ไม่ให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล ซึ่งรวมถึงเกมระดับชาติ เกมภายในประเทศ เกมทีมชาติ เกมอุ่นเครื่อง และเกมอย่างเป็นทางการทั้งหมดเป็นเวลา 4 ปี เนื่องจากละเมิดมาตรา 6 ของกฎการต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของ AFC 2019 อาเวริโน โคเอลโย แจ็กสัน ถูกตัดสินว่ามีความผิดในการละเมิดกฎต่อต้านการใช้สารกระตุ้น หลังการทดสอบในการแข่งขัน AFC Champions League 2020 รอบแบ่งกลุ่ม ระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดกับเมลเบิร์นวิกตอรี่ในวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2020 สำหรับชาชาปัจจุบันอายุ 35 ปี จะพ้นโทษแบนในตอนอายุ 39 หากเจ้าตัวไม่ขออุทธรณ์ในการตัดสินดังกล่าว พีทีประจวบ FC ทีมอันดับ 10 ของศึกไทยลีกที่เพิ่งจะทำการเปิดตัวมาซามิทากิกุนซือชาวญี่ปุ่นเข้ามาคุมทัพแทนที่ของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอองตระกูล ล่าสุดจัดการคว้าตัวเซวานอันจาเบรี่กองหน้าชาวอิรักจากสโมสรแกลนอาดามันระนองยูไนเต็ด ทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 เข้ามาร่วมทัพเพื่อสู้ศึกในซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อย กองหน้าวัย 30 ปีถือเป็นหนึ่งในแข้งเนื้อหอมจากศึกไทยลีก 2 หลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยทำไปถึง 8 ประตูจากการลงสนาม 15 นัดในช่วงเลก 2 พร้อมช่วยให้ทีมฉลามอันดามันในฐานะทีมน้องใหม่ของลีกจบถึงอันดับ 7 ของตารางทำให้ถูกต่อพิฆาตดึงตัวมาร่วมทัพเพื่อเสริมความเฉียบขาดในเกมรุก หลังจากตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมายิงไปได้แค่ 35 ประตูเท่านั้นจากการลงเล่นไป 30 เกม สำหรับเซวานอันจาเบรีแนวรุกชาวอิรักสัญชาติสวีเดนจะเข้ามาแทนที่ในโควต้าเอเชียของอาจอมฟิลิปโปสยานกองหลังชาวอุซเบกิสถานโดยหัวหอกรายนี้เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าและตัวริมเส้นเคยมีชื่อติดทีมชาติอิรักชุด U23 ผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสรในประเทศสวีเดน นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ในการเล่นอาเซียนกับกาลันตันยูไนเต็ดของมาเลเซียรวมถึงบางกอก FC เกษมบัณฑิต FC และแกลนอันดามันระนองยูไนเต็ด ซาบาดอร์ บาเลโรกาเซียกุนซือชาวสเปนนำทีมชาติไทยชุด U18 ลงประเดิมฝึกซ้อมในการเก็บตัวเตรียมสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ 2 6 เมษายน เวลา 16 นาฬิกา ณ ศูนย์ฝึกพัฒนาศักยภาพนักกีฬาภายในม.กรุงเทพธนบุรี นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีลงฝึกซ้อมครั้งแรกในการเก็บตัวครั้งที่ 2 ก่อนหน้านี้ทั้งสตาฟโค้ชและนักกีฬาได้เข้าตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ล่าสุดได้มีการแจ้งผลแล้วว่าไม่พบผู้ติดเชื้อ หลังการฝึกซ้อมซาบาดอร์ บาเลโลกาเซียหัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่า หลังจากที่เราเข้ามาเก็บตัวครั้งที่ 2 เราได้ทบทวนการฝึกซ้อมอีกครั้งโดยหลังจากนี้จะมีการใส่เรื่องแท็กติกเข้าไปให้กับเด็กมากขึ้นในการเก็บตัวครั้งนี้ เรามีนักเตะกลุ่มใหม่เข้ามาหลายคน นักเตะใหม่ก็มาจากคนที่ได้เล่นในระดับไทยลีก 1 2 และ 3 เราพยายามยกระดับทีมโดยเฉพาะภาพรวมผมคิดว่าเราดีขึ้นมากกว่า 90% เหลือแค่รายละเอียดอีกประมาณ 10% เท่านั้น ถ้าพูดถึงรายละเอียดเราพยายามเน้นเกมรับให้ดียิ่งขึ้นเพราะที่ผ่านมาเรามีเกมรุกที่ดีอยู่แล้วเราก็ต้องพยายามยกเกมรับเพื่อให้เกิดความสมดุล สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีจะเก็บตัวที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพนักกีฬาภายในม.กรุงเทพธนบุรีไปจนถึงวันที่ 10 เมษายนและจะมีการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง 1 นัด ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าเงินลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหลังจากหมดสัญญากับ True Vision จะมีการรวบรวมมาจ่ายให้กับบรรดาทีมในไทยลีกในช่วงหลังจากศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 สิ้นสุดลง ซึ่งตอนนี้ลีกสูงสุดของเมืองไทยก็ได้ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อย จะเหลือแค่รายการฟุตบอลถ้วยช้าง FA คัพในรอบ 4 ทีมสุดท้ายและรอบชิงชนะเลิศแค่รายการเดียวเท่านั้น ล่าสุดพันตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าว เงินที่จะเข้ามานั้นยังไม่ถึงกำหนดเวลา ส่วนเงินที่จะได้มาจากสปอนเซอร์ในปีนี้นั้นก็ยังต้องรอจากการที่แข่งขันฟุตบอลถ้วยช้าง FA คัพแข่งขันกันจบสิ้นแล้ว แล้วเราจะมาคำนวณกันว่าเงินที่ได้จากสปอนเซอร์มีเท่าไหร่ เงินที่ได้มานั้นจะถูกนำไปใช้จ่ายในการถ่ายทอดสัญญาณในช่วงที่ผ่านมา เพราะเราถ่ายทอดสัญญาณและไปออกช่องฟรีทีวีเราก็มีค่าใช้จ่าย ซึ่งตรงนี้เรายังไม่สามารถคำนวณได้ว่ามันจะเหลือแค่ไหนและสามารถที่จะนำไปสนับสนุนสโมสรได้มากน้อยเพียงใด ด้วยเหตุที่เป็นเรื่องที่เกิดใหม่ไม่มีใครเคยมีประสบการณ์หรือเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะตอบล่วงหน้าแต่นโยบายของสโมสรชัดเจนอยู่แล้วถ้าเรามีเงินหรือมีรายได้มันก็ควรจะกลับไปสู่สโมสร 6 เหตุผลที่ BG ปทุมยูไนเต็ดเลือกชิดชนกเป็นดีลแรกของซีซั่น ขยายขนาดทีมด้วยแนวรุกตัวไทย ซีซั่นล่าสุดเป็นขวบปีที่กระต่ายแก้วสามารถเน้นในเกมลีกได้แบบจัดเต็มจนคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ส่วนบอลถ้วยช้าง FA คัพตกรอบตั้งแต่รอบ 32 ทีมสุดท้าย ขณะที่ลีกคัพก็ถูกยกเลิกจัดการแข่งขันจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่ทว่าฤดูกาลถัดไปจะเป็นซีซั่นที่ BG ปทุมจะต้องลงสนามอย่างน้อย 4-5 รายการตลอดทั้งปี ทั้งในศึก AFC Champions League ศึกไทยลีก ศึก FA คัพและฟุตบอลลีกคัพที่อาจจะกลับมาแข่งอีกครั้ง รวมไปถึงศึกฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพอีกด้วย ฉะนั้น BG ต้องขยายขนาดของทีมเพื่อให้มีทรัพยากรเพียงพอใช้งานตลอดทั้งปี เป็นการ support ทีมในระยะยาว ในกรณีที่มีตัวเจ็บ ตัวแบน และคอย rotation ไม่ให้นักเตะกรอบจนเกินไป บอลตื้อต้องชิดชนก ชิดชนกนับเป็นหนึ่งใน super sub ทีเด็ดประจำฤดูกาลที่แล้วเลยก็ว่าได้ เพราะ 3 จาก 4 ประตูที่เขาทำได้มาจากการเป็นตัวสำรอง และทำให้โคราชพลิกสถานการณ์จากแพ้และเสมอเป็นชนะทั้ง2นัด ไม่ว่าจะเป็นการยิง 2 ประตูในช่วง 15 นาทีสุดท้าย ช่วยให้สวาทแคทพลิกกลับมาชนะทูแบงคอก 3-2 รวมไปถึงลงมาเป็น super sub ยิงให้ทีมเฉือนชนะสุพรรณบุรี FC 1-0 ที่เด็ดในช่วงท้ายเกมของชิดชนกก็คือการปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งในยามที่เริ่มอ่อนล้าจากการลงสนามมาตั้งแต่ต้น โดยเจ้าตัวจะเป็นแนวรุกประเภทจิ้งจอกในกรอบเขตโทษ คอยวิ่งส่ายหาพื้นที่เข้าทำ ที่มีความขยันเป็นต้นทุน สิ่งที่เป็นทีเด็ดของตัวเขาและน่าจะช่วย BG ให้มีตัวเลือกการเล่นเกมรุกที่หลากหลายขึ้นในช่วงท้ายเกม โดยเฉพาะในเกมที่ยังยิงไม่ได้ อึดอัดก็จะมีชิดชนกเป็นหมากสำคัญอยู่ในช่วงท้ายเกม อายุก็มีส่วน ด้วยวัยเพียง 26 ปี ชิดชนกยังเป็นนักเตะที่ใช้งานได้อีกนานไม่ต่ำกว่า 6-7 ปี หากอยู่ยาวและเข้ากับระบบได้ดี ซึ่งด้วยอายุเท่านี้ที่ผ่านการลงสนามไม่มากนัก เพราะส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองแนว super sub ก็ทำให้ร่างกายยังไม่กรอบไม่ล้า และยังแข็งแกร่งอยู่พอสมควร ก็จะสามารถ support แนวรุกที่มีอายุเยอะของทีมได้